สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้จะขอบอกเล่าเรื่องราวต่อจากเมื่อคราวก่อนนะคะ คราวก่อนนั้นผู้จัดได้ นำเสนอเรื่องราว ลัดเลาะเลียบการเมืองที่ซ่อนอยู่ในสมุดจดหมายเหตุ หรือสมุดจดรายวันของพระเจ้าแผ่นดิน เนื่องจากว่าพระมหากษัตริย์ใน ราชวงศ์จักรีของเราเนี่ยนะคะ มีกฎระเบียบอยู่อย่างหนึ่งว่าผู้ที่ทำหน้าที่จะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปตั้งแต่ดำรงพระยศเป็น สยามกุฎราชกุมาร นะคะในในยุคของรัชกาลที่ห้าเนี่ย มี การเปลี่ยนถ่ายจากวังหน้าตำแหน่งวังหน้านะคะตั้งแต่ต้นรัชกาลหรือต้นกรุงเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามจนถึงรัชกาลที่สี่เนี่ย ผู้ที่จะเป็นอุปราชหรือพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปเนี่ยจะถูกวางอยู่ในตำแหน่งของวังหน้าเราก็จะมีตำแหน่งวังหน้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง จนกระทั่งมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะคะต้น รัชกาลเนี่ย เริ่มมีการแข่งข้อกัน นะคะเกิดมีการกบฏเรียกว่ากบฏวังหน้านะคะหรือ เหตุการณ์ที่สำคัญในช่วงเวลาที่ทำให้ประเทศของเราวุ่นวายอยู่พักหนึ่งในช่วงนั้นนะคะเพราะว่ามีฝรั่งต่างชาติเนี่ยให้การสนับสนุนวังหน้า นะคะผู้ที่อยู่เรียกว่าเบื้องหลังนะคะเหมือนเป็นสปายหรือเป็นสายลับ นะจากต่างชาติเนี่ย บางประเทศเนี่ยก็เข้าไปสนับสนุนวังหน้าเพื่อให้แข็งข้อและก่อกบฏเรียกว่าวิกฤตวังหน้าเกิดขึ้นในราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด นะคะเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้รัชกาลที่ห้าท่านทรงมีความวิตกกังวลแล้วก็เป็นถือว่าเป็นวิกฤตครั้งสำคัญที่ทำให้พระองค์ท่านเนี่ย ตัดสินพระราชหฤทัยแล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้ในจดหมายเหตุนี้ด้วยนะคะจดบันทึกของพระเจ้าแผ่นดินนี้ด้วยว่าทำไมพระองค์ท่านถึง สั่งการให้ปรับเปลี่ยนนะระบบการสืบทอดราชวงศ์นะคะสืบทอดราชบัลลังก์จากตำแหน่งวังหน้าแล้วก็ให้ยุบตำแหน่งวังหน้า ลงไปในที่สุด ยุบคำว่ายุบตำแหน่งวังหน้าหมายถึงว่าปิดวังเลยนะคะไม่ให้มีผู้คนอาศัยอยู่ในวังนั้นเลยใครที่เป็นสายพญาติของทางกลุ่มวังหน้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเชิญให้ออกจากวังแล้วก็ยึดเอาวังคืนพื้นที่ในวังหน้าทั้งหมดเนี่ยคืน เอ่อหลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วยึดวังหน้าแล้วปัจจุบันนี้วังหน้าเนี่ยคืออยู่ตรงส่วนไหนของกรุงเทพมหานครนะคะ เอ่อหรือว่าแล้วเขายึดวังหน้าไปทำอะไร ก่อนที่จะเล่าต่อว่าตำแหน่งวังหน้านั้นถูกลดทอนอำนาจแล้วก็ สั่ง ยุบตำแหน่งวังหน้าแล้วเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนระบบระบบการสืบทอดราชบัลลังก์ด้วยตำแหน่ง สยามกุฎราชกุมารแทน สยามกุฎราชกุมารเนี่ย ที่มาก็คือเมื่อครั้งที่รัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสยุโรป ครั้งแรกนะคะ แล้วก็เมื่อไปเสด็จประพาสต่างประเทศแล้วเนี่ยท่านพระองค์ท่านก็ได้เห็นว่าประเทศที่มีระบอบกษัตริย์เหมือนกับเราเนี่ย เขาก็มีตำแหน่งการสืบราชบัลลังก์โดยใช้ตำแหน่ง สยามกุฎราชเอ่อสยามกุฎราชกุมารเนี่ยมาจากคำว่าเอ่อ Crown Prince นะคะ Crown Prince ซึ่งในต่างชาติเขาเรียกว่าตำแหน่ง Crown Prince ก็คือ อุปราชกษัตริย์ที่จะเป็นเจ้าชายที่จะมี ตำแหน่งมีสถานะที่จะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป จากตำแหน่ง Crown Prince ในต่างประเทศเนี่ยทำให้พระองค์ท่านเสด็จกลับมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการสืบราชบัลลังก์ใหม่ โดยไม่เอาตำแหน่งวังหน้าแล้วนะคะยุบวังหน้าแล้วก็แต่งตั้ง ตำแหน่ง สยามกุฎราชกุมารขึ้น เพื่อโดยเอาพระราชโอรสของพระองค์นี่แหละนะคะขึ้นมารั้งตำแหน่งนี้ไว้เพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่า นี่คือ Crown Prince หรือเจ้าชายที่จะได้เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปเมื่อยุบวังหน้าเนี่ยด้วยเหตุของการเกิดปฏิวัติวังหน้าหรือวิกฤตวังหน้าขึ้นเนี่ยหลังจากกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญแล้วเนี่ยซึ่งเป็นพระโอรสของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นวังหน้าพระองค์สุดท้ายนะคะ ที่ที่รั้งตำแหน่งนี้แล้วก็วังหน้าก็ถูกยุบไปในที่สุดวังหน้าก็อยู่อยู่อยู่บริปัจจุบันก็คือบริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร หลายท่านเคยไปไปเยี่ยมชมมาแล้วไปเดินเที่ยวมาแล้วเนี่ยนะคะบางท่านก็ทราบว่านี่คือวังหน้าเก่า บางท่านก็อาจจะไม่ทราบนะคะผู้จัดก็ขอบอกเล่า เรื่องราวตรงนี้ไว้เลยเผื่อท่านจะไปลัดเลาะเลียบพิพิธภัณฑ์ หรือ คราวต่อๆไปผู้จัดอาจจะพาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบวังหน้าหรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ รวมพื้นที่เนี่ยไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ รวมพื้นที่ไปถึงวิทยาลัยนาฏศิลป์เก่าพื้นที่ที่เป็น วิทยาลัยช่างศิลป์แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์เก่า ตั้งแต่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเลยนะคะยาวไปจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งหมด นั่นก็คือพื้นที่ของวังหน้าทั้งหมดเมื่อก่อนจะไม่ได้มีธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็มีวัดใน วังหน้าเองด้วยวัดประจำวังหน้าก็คือวัดมหาธาตุนะคะวัดสลักหรือวัดมหาธาตุในปัจจุบันนี้ นะก็คือเป็นวัด ที่อยู่ภายใน วังหน้าเหมือนกับวัดพระแก้วนะคะวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งเป็นวัดประจำวังหลวงก็คือวังหน้านี่มีสถานะที่รองลงมาจากวังหลวงเลยส่วนวังหลังนั้นก็อยู่ฝั่งธนบุรีตรงบริเวณโรงพยาบาลศิริราช อันนั้นก็จะเป็นตำแหน่ง ล้างตำแหน่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาคราวต่อไปผู้จัดจะเอาบอกเล่าเรื่องราว พาทุกท่านไปลัดเลาะเลียบวังหน้าทั้งหมดนะพื้นที่ที่เป็นวังหน้าทั้งหมดในปัจจุบันนี้ว่า มีพื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะคะกินพื้นที่ไป ยาวไปถึงขนาดไหนอย่างไรย้อนกลับมาเรื่องที่เราพูดคุยกันนะคะต่อจากข่าวก่อนนะคะก็คงเป็นเรื่องราวของ บันทึกนะคะเรียกว่าบันทึก สมุดจดรายวันของพระเจ้าแผ่นดิน หรือไดอารี่นะปัจจุบันเราก็อาจจะเรียกว่าไดอารี่ก็ได้เป็นภาษา สมัยใหม่เนี่ยถูกบันทึกและเก็บรวบรวมไว้ที่หอจดหมายเหตุ นะคะปัจจุบันนี้นะคะหอจดหมายเหตุก็อยู่บริเวณในวังหน้าเหมือนกันนะคะเขตต่อจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ติดกับ วิทยามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ก็จะมีพื้นอาคารแดงๆเรียกว่าตึกแดงเนี่ยนะคะเป็นที่จัดเก็บสมุดบันทึกรายวันของพระเจ้าแผ่นดินทั้งหมด นะคะที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ เรียกสถานที่แห่งนั้นว่าหอจดหมายเหตุคราวก่อนเนี่ยผู้จัดเล่าให้ฟังถึง เหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะที่อยู่ในจดหมายเหตุคดีเกี่ยวข้องกับพระปรีชากลการหรือสำอางอมาตยกุลเป็นขุนนางผู้ใกล้ชิด รัชกาลที่ห้านะคะใกล้ชิดในในหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นอย่างมากท่านก็ไว้วางใจให้ไปดูแลเหมืองทองที่ปราจีนบุรี จนกระทั่งเกิดเรื่องราวของการคอร์รัปชันนะถ้าเราพูดกันไปปัจจุบันก็คือ ความผิดของพระปรีชาก็มีหลายเรื่องราวมากนะคะ เนื่องจากว่าพระปรีชาเองเนี่ยไปสมรสกับชาวต่างชาติด้วย ภรรยาชาวต่างชาติชาวอังกฤษชื่อชื่อว่าแฟนนี่ก็ละทิ้งหน้าที่นะไปฮันนีมูนกับนางสาวแฟนนี่เนี่ย แต่งงานเสร็จก็พาไปฮันนีมูนทิ้งหน้าที่ราชการไปฮันนีมูนที่บางปะอิน แล้วก็ทำร้ายร่างกายลูกจ้าง ในสังกัดของตัวเองจนบาดเจ็บ ถึงบาดเจ็บล้มตายเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีเรื่องของการฉ้อราษฎร์บังหลวงอีก อันนั้นก็ถูกบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดนะคะถึงการพิจารณาคดี พระเจ้าอยู่หัวลงเสด็จลงไปพระแสดงพระราชวินิจฉัยอย่างไรเนี่ยถูกบันทึกเอาไว้ในจดหมายเหตุทั้งหมด เรื่องราวของพระปรีชานี่ก็ถือว่าเป็นคดีดังคดีเด็ดคดีดังในในช่วงเวลานั้นก็ว่าได้นะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจทีเดียวที่ถูกบันทึกอยู่ในหอจดหมายเหตุเนี่ยที่ผู้จัดจะยกมาบอกเล่าในวันนี้ก็คือเรื่องของการสำรวจคอคอดกะแต่ก็ไม่ได้ขุด นั้นอยากจะบอกทุกท่านว่าอยากจะบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบว่าเรื่องของการขุดคอคอดกะปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าจะให้ทันสมัยก็จะเรียกว่าโครงการแลนบิดนะคะโครงการแลนบริดจ์ซึ่งก็ถูกยกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ถูกระงับไป ถูกหยิบยกขึ้นมา แล้วก็ถูกระงับไปไม่รู้กี่ครั้งกี่หนนะคะ เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาเป็น ประเด็น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะคะว่าเรามีวินิจฉัยมีพระมหากษัตริย์เองท่านก็มีพระราชวินิจฉัยผู้ปกครองในยุคนั้นเนี่ยขุนนางในยุคนั้นก็มีวินิจฉัยและก็มีคำปรึกษาจากชาวต่างชาติด้วยว่าให้ขุด คอคอดกระของเมืองไทยให้เป็นเส้นทางใหม่นะคะเส้นทางเดินเรือที่สำคัญเพราะการโครงการขุดคอคอดกระเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ความคิดของคนไทยเลยตั้งแต่เบื้องต้นต้องยอมรับว่ามันเป็นความคิดเป็นความตั้งใจของชาติมหาอำนาจ ในเวลานั้นนะคะที่พยายามที่จะเข้ามามีอิทธิพลพยายามที่จะเข้ามา ยึดประเทศในเอเชียเนี่ย เป็นการล่าอาณานิคมนั้นเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ วิธีการอย่างหนึ่งก็คือของมหาอำนาจเนี่ยจะต้องหาเส้นทางในการเดินเรือเส้นทางในการขยายอิทธิพลของตนเอง ให้มาสู่ภาคตะวันออกไกลย่านเอเชียของเราเนี่ยตอนใต้ของเราเนี่ย เอ่อให้มัน ง่ายที่สุดเร็วที่สุดนะคะไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องอ้อมนะคะให้มันเยินเยอะแล้วก็กินระยะเวลานานมากดังนั้นเนี่ยก็อังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นต้นคิดนะเป็นต้นเจ้าความคิดแล้วก็นำเสนอที่จะโน้มน้าวใจชาวสยามคนไทย รวมทั้งขุนน้ำขุนนางในราชสำนักผู้มีอำนาจในเวลานั้นเนี่ย มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วพยายามพูดโน้มน้าวให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นนะคะหาพรรคหาพวก หากลุ่มคนที่เห็นด้วยนะคะตั้งแต่สมัยรสี่แล้วว่าให้ให้ให้ขุดคอคอดกระแต่ฝรั่งเศสดูเหมือนจะมีภาษีดีดีกว่าอังกฤษ เอ่อเพราะว่ามีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์จากการที่ฝรั่งเศสนั้นไปขุดคลองสุเอซนะคะคลองสุเอซอันเป็นเส้นทางลัดจากยุโรปมาสู่ซีกโลกตะวันออกได้เร็วขึ้นคือคลองสุเอซนั้นฝรั่งเศสเป็นคนขุดนะคะทำให้ฝรั่งเศสก็มีภาษีเขาเรียกมีภาษีมีเครดิต ดีกว่าอังกฤษในเรื่องนี้นั้นชื่อเสียงของคนฝรั่งเศสในโครงการนี้เนี่ยก็กลบกระแสนักล่าอาณานิคม ซึ่งทั้งฝรั่งเศสและอังกฤษเองก็ต่างเป็นจำเลยอยู่ในเวลานั้น เป็นจำเลยของสังคมโลกในเวลานั้นว่าโอพยายามที่จะเข้ามาล่าอาณานิคมในเอเชียดังนั้นเนี่ยรัฐบาลสยามก็เริ่มมีทัศนคติและก็ไว้วางใจบริษัทฝรั่ง โดยปิดตาข้างหนึ่งนะคะ <laughs> ใช้คำว่าปิดตาข้างหนึ่ง ให้การให้กับการพิจารณาคำขอของคนฝรั่งเศสก็เหมือนเอ็นเอียงนะคะเอ็นเอียงไปทางฝรั่งเศสสถานการณ์ในสมัยรัชกาลที่ห้าพอมันล่วงเลยมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย เริ่มเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นจากการที่เราเคยปกป้องคอคอดกระ อย่างหวงแหน แล้วก็เคยยึดภาษิตประจำใจอยู่เสมอว่า กันไว้ดีกว่าแก้ การไม่เห็นน้ำอย่าตัดกระบอก กลายเป็นโยนหินถามทางแล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตักอย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์ท่านก็ไม่ไม่ไม่เห็นชอบนะคะแล้วท่านก็มีแนวคิดในการที่อย่างที่อย่างที่พูดไปสักครู่เนี่ยนะคะอย่างที่เล่าไปสักครู่ว่าไม่เห็นน้ำอย่าเพิ่งรีบตัดกระบอกเพราะว่าท่านก็ไม่รู้ว่าขุดไปแล้วเนี่ยมันจะดีกับสยามยังไง หรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้ท่านก็โหพินิจพิเคราะห์เป็นอย่างมากนะคะรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากท่านก็มีความรู้มากด้วยนะท่านก็คิดคิดลึกมาก ฝรั่งเศสก็เข้ามาชักชวน ชักชวนที่เราเรียกว่าแบบเกลี้ยกล่อมมากกว่านะคะชักชวนแบบออกแนวเกลี้ยกล่อม ราชสำนักไทยนี่ไม่มีหลักฐานชิ้นใดเข้มข้นหรือเข้าถึงปัญหาเท่ากับพระราชดำรัสของรัชกาลที่ห้าที่ปรากฏอยู่ในรายลายพระราชหัตถเลขา หลายฉบับใน ระยะเวลาช่วงเวลานั้นๆนะคะก็คือก็คือบันทึกที่อยู่ในไดอารี่ของพระองค์นั่นแหละนะคะว่าถูกบันทึกเอาไว้หลายหลายครั้งหลายคราหลายฉบับอธิบายถึงเหตุผลของไทยเมื่อจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจถึงสองขั้วในเวลาเดียวกัน แล้วก็การตัดสินพระราชฤทัยเมื่อต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อลดแรงเสียดทานที่ซ้ำเติมเข้ามาอย่างมากมายจากสองมหาอำนาจนี้ ถ้าท่านได้มีโอกาสได้อ่านนะคะได้อ่านบันทึก ลาสมุดสมุดจดรายวันของพระเจ้าแผ่นดินของรัชกาลที่ห้าในช่วงเวลานั้นเนี่ย ถ้าท่านมีเวลานะคะหรือมีสนใจเนี่ยท่านสามารถจะเข้าไปอ่านติดตามเรื่องราวรายละเอียดในช่วงเวลาของรัชกาลที่ห้าที่ท่านเนี่ยมีความกดดันนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือพระองค์ท่านมีความเครียดมีความกดดันจากสองขั้วมหาอำนาจที่พยายามจะยื้อแย่งกันเข้ามาแบ่ง สยามประเทศของเราออกเป็น คนละครึ่งเลยจะผ่าประเทศไทยออกเป็นสองส่วน แล้วก็แบ่งเค้กกันคนละครึ่งคืออังกฤษเอาไปครึ่งหนึ่งฝรั่งเศสเอาไปครึ่งหนึ่งโดยใช้แนวแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตัวกั้นเป็นเส้นแบ่งพระองค์ท่านก็มีความกดดันมีความเครียดท่านก็จะเขียนบันทึกไว้ในพระราชหัตถเลขา ในสมุดจดบันทึกรายวันของท่านเนี่ยมากมาย ท่านสามารถจะไป อ่านนะติดตามอ่านรายละเอียดได้ได้เป็นรายวันเลยนะคะท่านบันทึกเป็นเป็นรายวันเลย ไอโครงการขุดคอคอดกระเนี่ย ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะอีกครั้งหนึ่งภายหลัง เอ่อการยื้อเวลาและการซื้อเวลาตลอดยุคสมัยรัชกาลที่สี่โดยรัชกาลที่สี่ท่านก็พยายามจะยื้อเอาไว้นะคะคือท่านไม่เห็นด้วยแต่ท่านก็ใช้กลวิธีในการที่จะยื้อเอาไว้ นะจนมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้าสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไปมีปัจจัยภายนอกที่สำคัญสำคัญ เอ่อเข้ามากดดันคือฝรั่งเศสเนี่ยรบ ชนะที่เวียดนาม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โดยก่อนหน้าและก็หลังจากที่ปีของฝรั่งเศสเริ่มเข้ามาหาเส้นทางจากมหาสมุทรอินเดียที่ตัดตัดทะลุ ตัดเลาะเข้ามาเวียดนามเข้ามาทางมามาขึ้นขึ้นบกทางเวียดนามเนี่ย เอ่อ มันต้องอ้อมทางช่องแคบทางด้านตอนใต้ของมาเลเซียทางสิงคโปร์แล้วถึงจะไปถึงเวียดนามได้มันใช้เวลานานมากแต่ถ้าเกิดสามารถจะหาทางลัด คอดคอคอดกระได้เนี่ย ฝรั่งเศสก็สามารถจะข้ามเข้าไปทำการยึด ประเทศเวียดนามได้ง่ายขึ้นฝรั่งเศสเองก็เริ่มหาเส้นทางจากมหาสมุทรอินเดียเนี่ยเพื่อจะตัดทะลุเส้นทางใหม่ตรงไปยังเวียดนามโดยไม่ต้องอ้อมแหลมมาลายู ซึ่งเป็นเขตของอังกฤษท่านก็ทราบดีว่ามามาลายูหรือมามาลากา เกาะหมากมาเลเซียในปัจจุบันสิงคโปร์ในปัจจุบันเนี่ย ช่องแคบมะละกาทางตอนใต้ของประเทศมาเลเซียเนี่ย อังกฤษเขา ยึดครองอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่ออังกฤษยึดครองช่องแคบมาลายูเอาไว้เนี่ยฝรั่งเศสก็อึดอัด อึดอัดที่จะต้องเดินทางเดินผ่านเส้นทางของอังกฤษเพราะว่ามันต้องมีการเสียภาษีให้อังกฤษนะคะ ฝรั่งเศสมีอำนาจที่คลองสุเอซเวลาอังกฤษจะผ่านคลองสุเอซก็ต้องจ่ายภาษีจ่ายเงินให้กับฝรั่งเศสเช่นกัน มันก็เหมือนกับยึดกันคนละ คลองคนละช่องแคบ ฝรั่งเศสยึดคลองสุเอซ ส่วนอังกฤษยึดช่องแคบ มาลากะมาลายูทางตอนใต้ของไทยมันก็เลยขานอำนาจกันฝรั่งเศสก็ มีแผนนะคะที่จะให้ไทยเนี่ย กดดันให้ไทยขุดคอคอดกระ โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะบริษัทเอกชนฝรั่งเศสของนายเดลาเซฟเดลาเซฟ นายเดลาเซฟเนี่ยคือผู้ที่ขุดคลองสุเอซนะคะ เดลาเซฟเนี่ยส่งตัวแทนชื่อ นายเดลองส์เข้ามาขอสำรวจคอคอดกระ แล้วก็เพื่อขอสัมปทานในการขุดด้วยข้อเสนอเหนือชั้นกว่าพวกอังกฤษนะคะ เนื่องจากว่าทีมงานฝรั่งเศสเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ระดับโลกอยู่แล้วในการขุดคลองสุเอซ มาแล้วเนี่ยก็จะมีวิธีการหรือมีข้อเสนอที่น่าสนใจกว่าอังกฤษ แม้ว่ารัฐบาลสยามจะยังไม่ค่อยแน่ใจ ว่าเหตุผลที่แท้จริงของทีมงานของฝรั่งเศสที่เข้ามาเจรจาเนี่ย เรื่องของการขอขุดคอคอดกะเนี่ยแต่ก็เป็นการเป็นโอกาสที่ได้มีผู้ชำนาญการเข้ามาสำรวจ แล้วก็วิจัยพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งเป็นท้องที่ที่ทุรกันดารมากในเวลานั้นนะเป็นป่าเขาลำเนาไพรแทบจะไม่มีประโยชน์ ใดๆทางเศรษฐกิจเลยในสายตาของชาวสยามคือ เรามองไม่ออกนะคะเพราะเราไม่ได้คิดจะไปค้าขายต่างประเทศเราไม่ได้คิดจะเดินเรือไป ล่าอาณานิคมเดินทัพทางเรือไปที่ไหนอย่างไรฉะนั้นเราก็เลยมองไม่เห็นว่าโอ้มันมีแต่ป่าเขาลำเนาไพรมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไอ้คอคอดกะในช่วง ช่วงแผ่นดินในช่วงนั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้สายตาชาวสยามเราก็มองว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรทางเศรษฐกิจแต่เพื่อเป็นการสอดแนมนะคะรัฐบาลสยามก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผนที่ซึ่งเป็นชาวอังกฤษ แต่รับราชการอยู่กับสยามให้ไปติดตามคณะของชาวฝรั่งเศสนะคะติดตามคณะของชาวฝรั่งเศสไปด้วยในฐานะเป็นผู้สังเกตการณ์แต่มีสถานะเป็นเอเจนต์พิเศษของรัฐบาลที่เป็นเจ้าของประเทศก็คือเป็นชาวอังกฤษที่เราว่าจ้างให้ไปเป็นสายลับเป็นสายสืบนะคะแทรกแซงเข้าไปในการสำรวจของฝรั่งเศสในเวลานั้น เอ่อ เพื่อจะให้จะได้รู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็รู้ลู่ทางการส่งตัวแทนของรัฐบาลส่งเป็นเป็นการส่งไปในในนามของตัวแทนรัฐบาลสยามนะคะ เอ่อแต่ว่าส่งชาวยุโรปไปไม่เดินทางไปกับคณะของฝรั่งเศสเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ทีมงานฝรั่งเศสเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะพูดยังไงเจอคนไทยเข้าไปนะคะเจอวิกลกลยุทธ์ของคนไทยเข้าไป เอ่อมันเหนือ มันเหมือนกันมันเหมือนกับเป็นการส่งสายลับ ฝ่ายตรงข้ามไป ไปเป็นคู่กรณีอย่างมีเจตนา เอ่อเพราะว่าคนอังกฤษเดี๋ยวมันก็เป็นสายลับของคู่กรณีของฝรั่งเศสอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อแผนของฝรั่งเศสในระยะยาวเลยเพราะว่ามันก็จะทำให้ คนไทยก็รู้ ความเคลื่อนไหวของฝรั่งเศสแล้วก็คนอังกฤษเองที่ส่ง บังคับส่งมาในนามของสยามเนี่ย ก็ทำให้ล่วงรู้แผนของฝรั่งเศสด้วยเพราะทั้งสองประเทศนี้ก็แข่งขันกันอยู่แล้วโดยปริยายวันนี้แหมเรื่องราวกำลังสนุกทีเดียวเวลาของรายการเลียบพระนครหมดลงแล้วนะคะติดตามเรื่องราว ของคลองสุเอซนะคะแล้วก็รายละเอียดในจดหมายเหตุ จดหมายบันทึกรายวัน นะคะของพระมหากษัตริย์ไทยเราในอดีต เนี่ยก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจหรือรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ติดตามรายการเลียบพระนคร ได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วดิฉันธนพันธ์บุญรัตน์กลินผู้ดำเนินรายการขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ